ตื่นแล้ว กินข้าวแล้ว
กินข้าวกับอะไร
ปลาป๋อง
ไม่ต้องในนี้
น่ะลูกอร่อยไหมครับ
ลอย กินนม กินข้าวอิ่มกินยาเขียวกินนม
อา อาจ๋า
จ๋า คุณสองจ๋า
จ๋าดิ จ๋าดิ อย่าไปพดนะ
มันยังใส่แพมเพิร์สนอนอยู่บนเนี้ย
ฮะ
ไม่อยู่ตรงนะ
ใส่ว่าวันเนี่ยกลางวันเนี่ยก็ใส่เนี่ยตอนเช้าเนี่ยอาบน้ำล้างหัวแล้วใส่
จะไม่นอนมันจะโดนเนื้อนะ
ใส่ใส่
วันนี้
ใส่แม่จะใส่มันทุกคืนมัน
กูจะเนื้อ
มันก็ใส่
กูจะ
วันนี้
เนื้อนะ กูจะวันนี้
โย
ตัวเด็ก
อาบ
ตัวรุ่นตัว
ใส่ เกงไหนอ่ะ
ตัวตัวนี้
น่ะลูก
โอ้ก็ใส่ลูกก็ก็ตอบหัวต่อได้โอ้ก็อยากให้แม่ก็เห็นโอ้โหต่อแหล
อาจ๋า
จ๋าลูก คุณสองจ๋า
เขาตรวจเขาจุเขาตอบหัวต่อเป็นคน ฉันมาว่าไม่ตอบไอ้เรื่องของเรา
ที่ท่านมาสอนน่ะ
เออ
ป้า
นำมาโชว์ให้แม่ดูมาเช้าเนี่ย
ดูเลย
คุณสองจ๋า
ยกโทรศัพท์แล้วก็เอาเอาตัวต่อให้ดูเออมึงเนาะ
ป้าอยู่กันนะ
แม่ไม่เห็นหรอกโทรศัพท์มันไม่มีภาพ
ไม่อยู่กันนะ
เหรอ
นี่
กลับมาก็มาต่อให้แม่ดูนะ
อยู่กันดู ดู นะดูดูดูนะ
เนาะกลับมาก็มาต่อให้แม่ดูเนาะ
ไม่ ก็รู้นี้
เนาะ ต่อรูปอะไรอยู่
ได้
ต่อรูปอะไรอยู่ครับคุณสองจ๋า ตุ่มยุบยังแม่
เออยุบเหี่ยมแล้ว
เหี่ยมคือบ่ขึ้นแล้วบ่เริ่มที่จะขึ้นแล้วมันบ่
เออมันผมมีที่จะกินแล้วมันแล้ว
นี่ไง
ยาแก้ไขก็เลิกกินแล้วเนาะ
เออก็มัน ฮะ
ยาแก้ไขก็เลิกกินแล้วเนาะ
โยทุกวันนี้
อยากแก้ไขมันคืนนี้ให้กินอยู่ แต่เมื่อเช้าตอนเช้านี่ได้กินแต่ยาเขียวกับนม
ทุกคนนี้ ทุกคน
ยาช้าง
อืม
ว่าตัวตัวยู
ช้าง
น่ะลูก
ไม่
โอ้อาจจะซอยอยู่ อยู่ในโทรศัพท์เดี๋ยวจะซื้อ มันบอกมันโทรศัพท์มีภาพที่สอง
ตัวนี้นี้
เออ
พี่ธันวาไปโรงเรียนยัง
ไปแล้ว
วันนี้แม่บทำงานเหรอ
โอ้ยมาไปอยู่แม่ไม่ไปไหน
ตัวนี้บทที่
ล้างมือทวดล้างมือ
เหรอหนูคันคอเหรอลูก
ไม่คนดีคนโดนนะ
อืมหนูไม่ได้คันคอหนูไอเฉย
ทุกคนดูสิ
เหรอ
ไอ้ ตัวที่
นะ
ตัวโดนแล้ว
เหรอ
ตัวที่ดีนี้
อืม
ต้องหนึ่งสองสามที่ลองลองอ่านเนี่ยฟัง หนึ่ง
อ่ะไปด้วยดูนี่
หนึ่ง
เอ๊
สอง
อะตัวโดนนะ
สาม สี่ ห้า หก
กินไปกิน
ดูดูดู
น่ะ
ไปแล้วนี่อร่อยอร่อย
อา อาจ๋า
จ๋าลูก คุณสองจ๋า
คนเรียนเรียนดูด้วยตัวนะ
เนาะ แม่คิดถึงหนูจังเลยอยากกอด
ไอ้ ไอ้ มีคนเรียนนะ
อืม
ตัวเรียนมีวันนี้
ไม่เห็นดอกก็ไม่เห็นหรอก
อืม
วันนี้นี้
เออ
อืม
ภาษา
ตัวตัวเร็วเนาะ
น่ะ
ที่คือ เด็ก
กอดน้องกอดน้องนอนทุกคืนเลยเหรอ
ไม่เห็นไม่ยอมอ่ะ คือนี่หาไม่เห็นไอ้กันว่าต้อง ต้องหาเสือเอาผมพกไว้
ไอ้กาจูกาอยู่ในนี้
เหรอ
มันจะต่อเป็นอย่าง เก่งอยู่ แต่ยายต้มก็ต้มไม่กิน
ต้มข้าวต้มนี่คือตอน ตอนเที่ยงเนอะ
อืมต้มก็ต้มอะไรเละๆนะร้อยก็ไปเอาหมูรถหมูทั่วมาขายว่าวันนี้เงียบ
ข้าวต้มมัดมันก็กินเด้อ
ต้มก็ต้มก็ต้มสูบน้ำอย่างเงี้ย แต่ไอ้รุ่นสองเมื่อกี้ข้าวเหนียว
แต่ข้าวต้มมัดที่อาติ๋มทำมาทุกรอบมันกินเด้
นี่
อืม
แม่ต้มกล้วยก็ได้เอาให้มันกินหน่อยต้ม อ่อนๆแต่ขนมบัวลอยมากินดีว่ะ
บ่เคยซื้อให้มันกินหรอก
บัวลอยแป้งมัน
ไม่ต้องมาดูเลยนะ
หนาลูก ข้าวโพดได้เอามาให้กินบ่มันกินอยู่บ่มีก็บ่เป็นนะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
เหรอ ไม่เอาเลย
ทุกคนที่อันนี้
อืมอยู่นี่ฝนตกอยู่นู่นตกไหมลูก
ไม่
ไม่ตก
โอ้ ต้องกินเลยยังต้องกินเลยบอก
หนึ่ง สอง สาม หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อืม
หนึ่ง
อืม
สองสามแล้วก็แม่บดสี่ที่
หนึ่งทุกคนนี้
เดี๋ยวก่อนเซบอกยายดิเดี๋ยวก่อนเซ
ตุ๊กตากับแม่ไปเจอกันมาพูดดังไม่ได้ตั้งใจกับวันทำเยอะ โอ้โอ้ อย่า ถึงกระติบเลยเกินอ่ะเอากินมาจ้ะเดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยเนี่ย เดินกินก็ได้แล้ว
อะไรแม่
ไอ้กินน้ำมันมดเดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวไม่
ดูอยู่นี้
นะหนูอิ่มแล้วเนี่ยบอกนะ
เออ
ยายหนูอิ่มแล้ว
ยา
ยายจ๋าหนูอิ่มแล้ว มันอ้วกอีกบ่แม่ตั้งแต่มันบ่กินนมขวดอ่ะ
บอก
ก็แสดงว่ามันเป็นเพราะนมวัวแดงมันถึงอ้วก
พวกไข่ร้านที่บอก
พุ่ง นะ
แต่แม่บอกว่า
ว่าอยู่นี้
นั่นก็เดี๋ยวหนูจะบ่ให้มันกินนมวัวแดงแล้วงั้นนะมันจะได้บ่อ้วกเพราะกินแล้วมันสวนออกบ่รู้มันเป็นเพราะอะไรหรอก
ก็จะกลายเป็นนี้
อายุแต่บอกว่ามันทำท่าจะอ้วกกับบอกอ้วกมันตอนแรกมันบอกกินนมมันกินให้หน่อยนี่ล่ะ
อืม
ปวดตึกก็บอกเอาแล้ว แม่นั่งปวดทุกคนอ่ะ
ไม่ต้องเลยนี้
อืม
ตา
จ๋า
ตา
คุณสองจ๋า
บาย
ไม่บ่ายที่ยังไม่หายคิดถึงเลยอ่ะ
บาย
ว่า คุกกี
อาจา
้
รย์
จ๋าคุณสองจ๋า
อาจารย์
จ๋าลูกคุณสองคุกกี้
เอ้ย
จ้ะ โอเคโอเคไม่กี้ก็ได้ ว่าแอะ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  ไม่เต้นอ่ะ จริงจริงจริง จริงจริงจริง จริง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  อ๋อไม่เต้นก็ไม่เต้นอ๋อจ้ะ ไม่ได้ร้องนะไม่อะไรเล่า ยังงอแงยายนะ
ตอบเป็นวะ
ธันวาตอบว่า <laughs> บ๊ายบาย เล่ อะไรก็ไม่เอาสักอย่างเลยเหรอ บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะ จุ๊บจุ๊บ
นี่ดูนะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ แล้วเจอกันใหม่ครับ
เจอยาโทรศัพท์ยายจะพังหายแล้วทำท่าเขา
<laughs>
อาจารย์
จ๋าลูก
ทำก็นั่นเอ๊ะเอ๊ะยายจ๋า ยายมาพูดนะ
อาจารย์
จ๋า ยายจ๋า อย่าขว้างโทรศัพท์ยายนะ
เป็นไร
จ๋า เป็นไรเนี่ย
เรือน้อยเรือหนึ่ง
ยายบังคับให้กินนมเหรอ คุณสอง
สีนมนะ
แม่จ๋า
จ๋า
แม่จ๋า
จ๋า
ไอ้ด้วยอยู่นี้
เหรอ
ด้วยมันนี้
เหรอ
แม่จ๋า
จ๋า คุณสองจ๋า
วันนี้
เอาโทรศัพท์ให้ยายไป แค่นี้นะลูก คุณสองครับบ๊ายบาย อีกสี่วันอีกสี่วัน อึบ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  สู้สู้ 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 บ๊ายบาย สู้สู้ สู้สู้ กิ๊กกิ๊ก
แม่จ๋า
จ๋าเอาโทรศัพท์คืนยายอ่ะลูก คุณสองจ๋าแค่แม่วางแล้วนะ
มาดูแม่จ๋า
คุณสอง จ๋าแม่วางแล้วนะลูก
แม่จ๋า
จ๋า โทรศัพท์ให้ยายยังยายอยู่นั่นไหม เดี๋ยวแม่วางงั้นหนูเอาโทรศัพท์ไปทิ้งไว้เดี๋ยวก็หาไม่เจอ ยายอยู่ไหน
ไม่ไม่
ยายอยู่ไหน ยายอยู่ไหนเอาโทรศัพท์ให้ยายสิ
ไม่
ไม่ได้ไงเล่าแม่จะวางแล้วเนี่ยเดี๋ยวหนูเอาไปทิ้งน้ำแล้วไปหายายดิยายอยู่ไหนเดินหายายดิ ยาย ยายจ๋า แม่เอาโทรศัพท์ไว้หนูจะวางสายแล้วกลัวมันเอาโทรศัพท์ไปทิ้ง
เออนั่ง
บ๊ายบาย อ้าย อ้ายช่วยฉันด้วย
น่าขนมนะ